สวัสดีครับ แนวทาง 3 รัฐนะครับ คืนนี้ ดาวโจนส์ปิดครับ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ลองเข้าไปดูในช่องมีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP เข้าไปศึกษาเข้าไปดูให้ครบนะครับ ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะฮะ ผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปกดติดตามไว้ ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ มาเริ่มแนวทางวันนี้กันนะครับ เริ่มมาที่อังกฤษครับ ผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ 9 7 9 0 7 เข้าตัวเจาะ 79 เจาะ 07 นะฮะ บนล่างเลย แนวทางวันนี้ของอังกฤษครับ เด่นตัวแรก 5 ตัวเจาะนะฮะ 50 51 52 53 57 แล้วก็ 58 เด่นอีกตัวครับ 7 ตัวเจาะนะฮะ 70 73 74 75 76 แล้วก็ 79 ครับ ต่อมารัสเซียนะฮะ เด่นตัวแรกครับ 0 ตัวเจาะ 01 03 04 05 06 แล้วก็ 08 ครับ เด่นอีกตัว 9 ตัวเจาะ 91 92 95 96 97 แล้วก็ 98 สุดท้ายเยอรมัน เด่นตัวแรก 2 ฮะ ตัวเจาะ 20 21 23 27 28 แล้วก็ 29 อีกตัวคือ 3 ครับ ตัวเจาะ 30 32 34 35 36 แล้วก็ 37 ลองดูนะครับแนวทาง 3 รัฐคืนนี้ พิจารณาดูกันอีกทีหนึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีและฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ